อาอาชีพในฝันของหนู เจ้าหน้าที่ตำรวจ
Busy people. Police oh.
พลตำรวจเซตเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาสวมเครื่องแบบสุดโก้ พร้อมทั้งเข็มขัดคาดอุปกรณ์ งานของพลตำรวจเซตคือการดูแลประชาชนในชุมชน วันนี้พลตำรวจเซตเข้าเวรในตอนเช้า เขามาถึงสถานีตำรวจตรงเวลา โอ้ เฮ้ยฮะจ่ากำลังสรุปงานวันนี้ให้กับทีมงาน เจ้าหน้าที่บางคนขี่ม้าออกไปลาด <laughs> แต่พลตำรวจเซตกับพลตำรวจเทียกำลังจะไปงานเทศกาลประจำเมือง พลตำรวจเทียตรวจไฟฉุกเฉินและไซเรน พลตำรวจเทียขับรถผ่านถนนที่แสนวุ่นวายเพื่อไปที่งานเทศกาล เฮ้ย ช่วยคนที่รถติดโคลน อาชีพในฝันของหนู คุณหมอ
Busy people. Doctor. Say ah, she tells Jimmy. Ah, Jimmy says, ah. Next, Doctor Miranda asks Jimmy to sit on the bed and take off his jumper.
คุณหมอมิรันดาถามจิมมี่ว่ามีผื่นหรืออาการอย่างอื่นอีกไหม ไม่ครับ เขาแค่นอนเยอะมากเลยวันนี้ใช่ไหมจิมมี่
Mm. Hmm.
อาชีพในฝันของหนู สัตวแพทย์
Busy people. Vet.
ไมค์เป็นสัตวแพทย์ในชนบท เขาดูแลสัตว์มากมาย เช่น วัว ม้า แกะ และเฮ้ย วันนี้ไมค์กำลังทำงานอยู่ที่ห้องตรวจ ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ก็ดังเฮ้ย โอ๊ะ กิลเลียนพบไมค์ที่ประตูรั้ว อาชีพในฝันของหนู สัตวแพทย์
This it's Megan, Gillian's daughter. Her dog is trapped.